ทำร้ายเขาเราจะเจ็บป่วยยิ่งฆ่าเขาด้วยอายุจะสั้นลง คดโกงล่อลวงให้ได้มาทรัพย์สินเงินตราที่มีจะหมดไป ผิดในกามจะก่อเวรด้วยศัตรูโกหกนั้นพึงรู้จะถูกคนใส่ร้ายเมามึนเมาเราจะกลายเป็นบ้าพาตัวเองออกมาข่มใจสำรวมระวัง
มีเท้าเปื้อนห้ามเหยียบเสนาสนะ 520 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่พึงเหยียบเสนาสนะด้วยเท้าที่ยังมิได้ล้าง รูปใดเหยียบต้องอาบัติทุกกฎ มีเท้าเปียกห้ามเหยียบเสนาสนะ 521 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่พึงเหยียบเสนาสนะด้วยเท้าที่ยังเปียก รูปใดเหยียบต้องอาบัติทุกกฎ ทรงห้ามสวมรองเท้าเหยียบเสนาสนะ 522 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุสวมรองเท้าไม่พึงเหยียบเสนาสนะ รูปใดเหยียบต้องอาบัติทุกกฎ ทรงห้ามถ่มเขฬะบนพื้นที่ขัดถู 523 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่พึงถ่มเขฬะบนพื้นที่ขัดถูรูปใดถ่มต้องอาบัติทุกกฎ 524 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตกระโถน ทรงอนุญาตผ้าพันเท้าเตียงตั่ง สมัยนั้นทั้งเท้าเตียงทั้งเท้าตั่ง ย่อมครูดพื้นที่ขัดถูแล้วรับสั่งว่า 525 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ใช้ผ้าพัน 526 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่พึงพิงฝาที่ขัดถูแล้วรูปใดพิงต้องอาบัติทุกกฎ 527 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตพนักอิง พนักอิงส่วนล่างครูดพื้น และส่วนบนครูดฝา รับสั่งว่า 528 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ใช้ผ้าพันทั้งข้างล่างและข้างบน ทรงอนุญาตปูลาดนอน สมัยนั้นภิกษุทั้งหลายล้างเท้าแล้วย่อมรังเกียจที่จะนอนรับสั่งว่า 529 ภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ปูลาดก่อนแล้วนอน ทรงอนุญาตภัต 530 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตสังฆภัตอุเทศภัตนิมันตนภัตสลากภัต ปากิกภัตอุโปสติกภัตปาติปติกภัต ทรงอนุญาตให้สมมุติภัตตุเทศ สมัยนั้น พระฉัพพคีรับภัตตาหารดีๆไว้สำหรับพวกตน ให้ภัตตาหารเลวๆแก่ภิกษุทั้งหลายรับสั่งว่า531ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้สมมุติภิกษุที่ประกอบด้วยองค์ห้าเป็นภัตตุเทศคือ 1. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะความชอบพอ 2. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะความเกลียดชัง 3. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะความงมงาย 4. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะความกลัว 5. รู้จักภัตที่แจกแล้วและยังไม่ได้แจก วิธีสมมุติ 532 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลสงฆ์พึงสมมุติอย่างนี้พึงขอร้องภิกษุก่อน ครั้นแล้วภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติทุติยกรรมวาจาว่าดังนี้ กรรมวาจาสมมุติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์พึงสมมุติภิกษุมีชื่อนี้เป็นภัตตุเทศ นี้เป็นยติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าสงฆ์สมมุติภิกษุมีชื่อนี้เป็นภัตตุเทศการสมมุติภิกษุมีชื่อนี้เป็นภัตตุเทศชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด ภิกษุมีชื่อนี้สงฆ์สมมุติเป็นภัตตุเทศแล้วชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่ง ข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ วิธีแจกภัต ครั้นนั้น พระภัตตุเทศมีความสงสัยว่าจะพึงแจกภัตอย่างไรหนอรับสั่งว่า 533 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้เขียนชื่อลงในสลากหรือแผ่นผ้ารวมเข้าไว้แล้วจึงแจกภัต ทรงอนุญาตสมมุติภิกษุเป็นผู้แต่งตั้งเสนาสนะเป็นต้น สมัยนั้นสงฆ์ไม่มีภิกษุผู้แต่งตั้งเสนาสนะไม่มีภิกษุผู้รักษาเรือนคลัง ไม่มีภิกษุผู้รับจีวรไม่มีภิกษุผู้แจกข้าวยาคูไม่มีภิกษุผู้แจกผลไม้ ไม่มีภิกษุผู้แจกของเคี้ยว ของเคี้ยวที่ยังไม่ได้แจกย่อมเสีย รับสั่งว่า 534 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้สมมุติภิกษุที่ประกอบด้วยองค์ห้าเป็นผู้แจกของเคี้ยวคือ 1. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะความชอบพอ 2. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะความเกลียดชัง 3. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะความงมงาย 4. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะความกลัว 5. รู้จักของเคี้ยวที่แจกแล้วและยังไม่ได้แจก วิธีสมมุติ ภิกษุทั้งหลายก็แลสงฆ์พึงสมมุติอย่างนี้พึงขอร้องภิกษุก่อนครั้นแล้วภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติทุติยกรรมวาจาว่าดังนี้ กรรมวาจาสมมุติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์พึงสมมุติภิกษุมีชื่อนี้เป็นผู้แจกของเคี้ยวนี้เป็นยติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าสงฆ์สมมุติภิกษุมีชื่อนี้เป็นผู้แจกของเคี้ยวการสมมุติภิกษุมีชื่อนี้เป็นผู้แจกของเคี้ยวชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด ภิกษุมีชื่อนี้ สงฆ์สมมุติเป็นผู้แจกของเคี้ยวแล้วชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่ง ข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ ในกรณีของภิกษุผู้แต่งตั้งเสนาสนะ ภิกษุผู้รักษาเรือนคลังภิกษุผู้รับจีวรภิกษุผู้แจกข้าวยาคูและภิกษุผู้แจกผลไม้ นักวินัยธรพึงเทียบเคียงจากภิกษุ ผู้แจกของเคี้ยว สมมุติภิกษุเป็นผู้แจกของเล็กน้อย 535 ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้สมมติภิกษุที่ประกอบด้วยองค์ห้าเป็นผู้แจกของเล็กน้อยคือ 1. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะความชอบพอ 2. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะความเกลียดชัง 3. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะความงมงาย 4. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะความกลัว 5. รู้จักของที่แจกแล้วและไม่ได้แจก วิธีสมมุติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลสงฆ์พึงสมมุติอย่างนี้พึงขอร้องภิกษุก่อนครั้นแล้วภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติทุติยกรรมวาจาว่าดังนี้ กรรมวาจาสมมุติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์พึงสมมุติภิกษุมีชื่อนี้เป็นผู้แจกของเล็กน้อยนี้เป็นยติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า สงฆ์สมมุติภิกษุมีชื่อนี้เป็นผู้แจกของเล็กน้อยการสมมุติภิกษุมีชื่อนี้เป็นผู้แจกของเล็กน้อยชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด ภิกษุมีชื่อนี้สงฆ์สมมุติเป็นผู้แจกของเล็กน้อยแล้วชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่ง ข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ ของเล็กน้อยที่ควรแจก อันภิกษุผู้แจกของเล็กน้อยนั้นเข็มเล่มหนึ่งก็ควรให้มีดก็ควรให้รองเท้าก็ควรให้ประคตเอวก็ควรให้ สายโยกบาทก็ควรให้ผ้ากรองน้ำก็ควรให้ธรรมกรกก็ควรให้ผ้ากุสิก็ควรให้ ผ้าอัฐกุสิก็ควรให้ผ้ามณฑลก็ควรให้ผ้าอัฐมณฑลก็ควรให้ผ้าอนุวาตก็ควรให้ ผ้าด้านสกัดก็ควรให้ ถ้าเนยใสน้ำมันน้ำผึ้งหรือน้ำอ้อยของสงฆ์มีอยู่ควรให้ลิ้มได้คราวเดียวถ้าต้องการอีกก็ควรให้อีกถ้าต้องการแม้อีกก็ควรให้อีก ทรงอนุญาตให้สมมุติภิกษุเป็นผู้แจกผ้าเป็นต้น สมัยนั้นสงฆ์ไม่มีภิกษุผู้แจกผ้าไม่มีภิกษุผู้แจกบาตรไม่มีภิกษุผู้ใช้คนวัด ไม่มีภิกษุใช้สามเณร สามเณรทั้งหลายอันภิกษุไม่ใช้ย่อมไม่ทำการงานรับสั่งว่า536ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้สมมติภิกษุที่ประกอบด้วยองค์ห้า เป็นผู้ใช้สามเณรคือ 1. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะความชอบพอ 2. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะความเกลียดชัง 3. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะความงมงาย 4. ไม่ถึงความลำเอียงเพราะความกลัว 5. รู้จากการงานที่ใช้แล้วยังไม่ได้ใช้ วิธีสมมุติดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลสงฆ์สมมุติอย่างนี้พึงขอร้องภิกษุก่อน ครั้นแล้วภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติทุติยกรรมวาจาว่าดังนี้ กรรมวาจาสมมุติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้ว สงฆ์พึงสมมุติภิกษุมีชื่อนี้เป็นผู้ใช้สามเณรนี้เป็นยติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า สงฆ์สมมุติภิกษุมีชื่อนี้เป็นผู้ใช้สามเณร การสมมุติภิกษุมีชื่อนี้เป็นผู้ใช้สามเณรชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด ภิกษุมีชื่อนี้สงฆ์สมมุติเป็นผู้ใช้สามเณรแล้วชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ ในกรณีของภิกษุผู้แจกผ้าภิกษุผู้แจกบาตรและภิกษุผู้ใช้คนวัดนักวินัยธรพึงเทียบเคียงจากภิกษุผู้ใช้สามเณร เสนาสนะขันธกะจบ ขันธ์ที่สามสังฆเภทขันธกะ พระเทวทัตทูลขอปกครองสงฆ์ ก็โดยสมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคอันบริษัทหมู่ใหญ่ แวดล้อมแล้วประทับนั่งแสดงธรรมแก่บริษัทพร้อมทั้งพระราชาครั้งนั้นพระเทวทัตลุกจากอาสนะ ห่มผ้าเฉวียงบ่านั่งกระโยงประคองอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคแล้วกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าบัดนี้ พระผู้มีพระภาคทรงพระชราแล้วเป็นผู้เฒ่าแก่ง่อมแล้วล่วงกาลผ่านวัยไปแล้วบัดนี้ขอพระองค์จงทรงขวนขวายน้อย ประกอบทิศธรรมสุวิหารอยู่เถิดขอจงมอบภิกษุสงฆ์แก่ข้าพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าจักปกครองภิกษุสงฆ์ อย่าเลยเทวทัตเธออย่าพอใจที่จะปกครองภิกษุสงฆ์เลย แม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สามพระเทวทัตก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าพระพุทธเจ้าข้าบัดนี้ พระผู้มีพระภาคทรงพระชราแล้วเป็นผู้เฒ่าแก่ง่อมแล้ว ล่วงกาลผ่านวัยไปแล้วบัดนี้ขอพระผู้มีพระภาค ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงขวนขวายน้อยประกอบทิศธรรมสุวิหารอยู่เถิด ขอจงมอบภิกษุสงฆ์แก่ข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าจักปกครองภิกษุสงฆ์ ดูก่อนเทวทัต แม้แต่สารีบุตรและโมคคัลลานะ เรายังไม่มอบภิกษุสงฆ์ให้ไฉนจะพึงมอบให้เธอผู้เช่นซากศพผู้บริโภคปัจจัยเช่นก้อนเขฬะเล่า ทีนั้นพระเทวทัตคิดว่า พระผู้มีพระภาคทรงรุกรานเรากลางบริษัทพร้อมด้วยพระราชาด้วยวาทะว่า บริโภคปัจจัยด้วยก้อนเขฬะ ทรงยกย่องแต่พระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะดังนี้จึงโกรธน้อยใจถวายบังคมพระผู้มีพระภาคทำประทักษิณแล้วกลับไป ปกาสนียกรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแลสงฆ์ทรงลงประกาศนียกรรมในกรุงราชคฤห์แก่เทวทัตว่าปกติของเทวทัตก่อนเป็นอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้เป็นอีกอย่างหนึ่ง พระเทวทัตทำอย่างใดด้วยกายวาจา ไม่พึงเห็นว่าพระพุทธพระธรรมหรือพระสงฆ์เป็นอย่างนั้นพึงเห็นเฉพาะตัวพระเทวทัตเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลสงฆ์พึงทำอย่างนี้ ภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติทุติยกรรมวาจาว่าดังนี้ กรรมวาจาทำประกาศนียกรรม ท่านเจ้าข้า ขอพระสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า ถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์พึงทำประกาศนียกรรมในกรุงราชคฤห์ แก่พระเทวทัตว่าปกติของเทวทัตก่อนเป็นอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งพระเทวทัตทำอย่างใดด้วยกายวาจาไม่พึงเห็นว่าพระพุทธพระธรรมหรือพระสงฆ์เป็นอย่างนั้น พึงเห็นเฉพาะตัวเทวทัตเอง นี้เป็นยติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าสงฆ์ทำประกาศนียกรรมในกรุงราชคฤห์พระเทวทัตว่าปกติของพระเทวทัตก่อนเป็นอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งพระเทวทัตทำอย่างใดด้วยกายวาจาไม่พึงเห็นว่าพระพุทธพระธรรมหรือพระสงฆ์เป็นอย่างนั้น พึงเห็นเฉพาะตัวพระเทวทัตเองการทำประกาศนียกรรมในกรุงราชคฤห์แก่พระเทวทัตว่าปกติของพระเทวทัตก่อนเป็นอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้เป็นอีกอย่างหนึ่ง พระเทวทัตทำอย่างใดด้วยกายวาจาไม่พึงเห็นว่าพระพุทธพระธรรมหรือพระสงฆ์เป็นอย่างนั้นพึงเห็นเฉพาะตัวพระเทวทัตเองชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด ปกาสนียกรรมในกรุงราชคฤห์ อันสงฆ์กระทำแล้วแก่พระเทวทัตว่าปกติของพระเทวทัตก่อนเป็นอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งพระเทวทัตทำอย่างใดด้วยกายวาจาไม่พึงเห็นว่าพระพุทธพระธรรมหรือพระสงฆ์เป็นอย่างนั้นพึงเห็นเฉพาะตัวพระเทวทัตเองชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ ดูก่อนสารีบุตร ถ้ากระนั้นเธอจงประกาศเทวทัตในกรุงราชคฤห์เมื่อก่อนข้าพระพุทธเจ้ากล่าวชมพระเทวทัตในกรุงราชคฤห์ว่า โคติบุตรมีฤทธิ์มากโคธิบุตรมีฤทธิ์มากโคธิบุตรมีอานุภาพมาก ข้าพระพุทธเจ้าจะประกาศพระเทวทัตในกรุงราชคฤห์อย่างไรพระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนสารีบุตร เธอกล่าวชมเทวทัตในกรุงราชคฤห์เท่าที่เป็นจริงว่าโคธิบุตรมีฤทธิ์มากโคธิบุตรมีอานุภาพมาก อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนสารีบุตรเธอจงประกาศเทวทัตในกรุงราชคฤห์เท่าที่เป็นจริง เหมือนอย่างนั้นแล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแลสงฆ์จงสมมุติสารีบุตรเพื่อประกาศเทวทัตในกรุงราชคฤห์ว่า ปกติของพระเทวทัตก่อนเป็นอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้เป็นอีกอย่างหนึ่ง พระเทวทัตทำอย่างใดด้วยกายวาจาไม่พึงเห็นว่าพระพุทธพระธรรมหรือพระสงฆ์เป็นอย่างนั้น พึงเห็นเฉพาะตัวเทวทัตเอง วิธีสมมุติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลสงฆ์พึงสมมุติอย่างนี้ พึงขอร้องสารีบุตรก่อน ครั้นแล้วภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถพึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติทุติยกรรมวาจาว่าดังนี้ กรรมวาจาสมมุติ ท่านเจ้าข้า ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์พึงสมมุติท่านพระสารีบุตรเพื่อประกาศพระเทวทัตในกรุงราชคฤห์ว่า ปกติของพระเทวทัตก่อนเป็นอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งพระเทวทัตทำอย่างใดด้วยกายวาจา ไม่พึงเห็นว่าพระพุทธพระธรรมหรือพระสงฆ์เป็นอย่างนั้นพึงเห็นเฉพาะตัวพระเทวทัตเองนี้เป็นยติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า สงฆ์สมมุติท่านพระสารีบุตรเพื่อประกาศพระเทวทัตในกรุงราชคฤห์ว่าปกติของพระเทวทัตก่อนเป็นอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งพระเทวทัตทำอย่างใดด้วยกายวาจาไม่พึงเห็นว่า พระพุทธพระธรรมหรือพระสงฆ์เป็นอย่างนั้น พึงเห็นเฉพาะตัวพระเทวทัตเองการสมมุติท่านพระสารีบุตรเพื่อประกาศพระเทวทัตในกรุงราชคฤห์ว่าปกติของพระเทวทัตก่อนเป็นอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งพระเทวทัตทำอย่างใดด้วยกายวาจาไม่พึงเห็นว่าพระพุทธพระธรรมหรือพระสงฆ์ เป็นอย่างนั้นพึงเห็นเฉพาะตัวพระเทวทัตเองชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด